ช่วง Bonny Kids สนับสนุนโดยสกอตวิตามินซีพาสทิล เมื่อลูกน้อยไปโรงเรียนมีโอกาสได้ค่ะ ที่ลูกน้อยของเราจะเล่นสนุกจนอาจจะหกล้ม แม่อย่างเราก็ต้องอยากให้แผลของลูกเราหายเร็วที่สุด เราไปถามคุณหมอกันดีกว่านะคะ ว่ามีวิธีไหนกันบ้าง
ถ้าลูกๆเนี่ยเป็นแผลนะคะ คุณพ่อคุณแม่มีวิธีดูแลเพื่อจะทำให้แผลหายเร็วขึ้นเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ อย่างแรกก็คือทำความสะอาดให้แผลสะอาดอยู่เสมออย่าให้ติดเชื้อ แล้วก็ไม่ให้อับชื้น เท่านี้แผลก็จะค่อยๆแห้งขึ้นแล้วก็หายได้เร็วนะคะ นอกจากนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรจะดูแลให้ลูกๆเนี่ยมีสุขภาพที่ดี โดยรับประทานอาหารให้ครบถ้วน วิตามินซีเนี่ยจะเป็นวิตามินที่ช่วยเสริมสร้างทำให้คอลลาเจนแข็งแรง แล้วก็ทำให้การเกาะตัวของเลือดแข็งตัวของเลือดเนี่ยดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกเป็นแผลแล้วก็ร่างกายเขามีวิตามินซีในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยก็จะทำให้แผลสมานแห้งเร็วแล้วก็หายเร็วขึ้นค่ะ
สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ทราบถึงเคล็ดลับแล้ว ก็คงจะสบายใจขึ้นกันได้แล้วนะคะ สัปดาห์หน้าจะมีเคล็ดลับอะไรมาบอกกันอีกที ต้องติดตามให้ได้นะคะ ขอขอบคุณสกอตวิตามินซีพาสทิล